e-GP ที่น้องถูกทำตัวอย่างแล้วหนูมีไฟล์แจกให้ดูเป็นตัวอย่างบ้างไหมคะ เดี๋ยวมีวิดีโอเนาะ
เดี๋ยวค่อยตอบทีหลัง ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะ <clears throat> เดี๋ยวคำถามค่อยถามค่อยเดี๋ยวสู่ตอบทีหลังนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้จบก่อนเนาะ เมื่อกี้เราจะทำขอบเขตงานไปแล้วเนาะ สุจะเน้นย้ำในเรื่องของขอบเขตงานเยอะ เพราะว่าท่านทำผิดกันเยอะนะคะ ท่านทำผิดกันเยอะ เพราะว่าไม่เข้าใจในเรื่องของหัวข้อในแต่ละข้อที่ให้กรอกนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดทำ template ไม่จัดทำ template นะคะ เพราะว่าถ้าท่านเลือกจัดทำ template ถ้าในกรณีที่ท้องถิ่นที่จะต้องคำนวณ ราคากลางผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแล้วเนี่ย ถ้าท่านเลือกจัดทำ แล้วมีการผิดพลาดในเรื่องของขอบเขตงานตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นไม่ได้แนบแบบแปลนนะคะ หรือว่าข้อมูลที่ท่านกรอกผิดพลาด ท่านจะต้องยกเลิกโครงการอย่างเดียว ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าท่านเลือกไม่จัดทำขอบเขตงาน แล้วท่านแนบแบบแปลนแนบขอบเขตงานไปนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะทำราคากลางในระบบคำนวณราคากลางอิเล็กทรอนิกส์ในกรณีที่การก่อสร้างของท่านตั้งแต่1 ล้านบาทขึ้นไปนะ อันนี้ของท้องถิ่นนะคะ กรมบัญชีกลางก็ให้ส่งแบบแจ้งปัญหาการใช้งานให้นะคะ ทางกรมบัญชีกลางอาจจะแก้ได้หรือไม่แก้ได้ มันก็ยังดีกว่าที่ให้ท่านยกเลิกโครงการทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเทคนิคว่า ถ้าจะให้แนะนำนะคะ เรื่องของการจัดทำขอบเขตของงาน ให้ท่านเลือกว่าไม่จัดทำแต่การที่ท่านเลือกว่าไม่จัดทำท่านจะต้องมีขอบเขตงาน ท่านจะต้องมีสเปคคุณลักษณะเฉพาะอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แล้วก็มีตามข้อตามว159ด้วยในแนวทางที่2ก็จะดีมาก เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลชนกันระหว่างผู้ที่แต่งตั้งที่จะทำขอบเขตงานกับพัสดุในการกรอกข้อมูลในระบบถูกไหมอ่ะทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของราคากลาง step ต่อไปก็เป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางนะคะ ยังได้ยินกันอยู่เนาะ อ่ะทีนี้การแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางเราไม่ต้องแต่งตั้งแล้วเพราะอะไรเพราะว่า เราแต่งตั้งไปพร้อมกับจัดทำแบบรูปและเป็นคณะเดียวกันนะคะ อันนี้เข้ามาให้ท่านเห็นว่า มีเมนูเปลี่ยนแปลง มีเมนูเปลี่ยนแปลง ความหมายคือท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการได้นะคะ สถานะที่ตรงหน้าเลขประจำตัวประชาชนเนาะจะมีคำว่าคงเดิมกับยกเลิก ท่านจะต้องทำการยกเลิกก่อน ยกเลิกคนเดิมก่อน ถ้าท่านตั้งคนใหม่ ท่านต้องยกเลิกคนเดิมก่อน ระบบมันจะถึงให้ท่านเพิ่มคนใหม่ได้ ถ้าท่านไม่ได้ยกเลิกคนเดิมยังเป็น3คนอยู่ ระบบมันจะไม่ให้ท่านเพิ่มนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาทำในเรื่องของราคากลางกันนะคะ เพราะว่าสถานะของแต่งตั้งคณะกรรมการราคากลางเนี่ยมันอยู่ดำเนินการแล้วนะคะ ต่อมาเรามาที่กำหนดราคากลางค่ะ ระบบมันก็จะขึ้นให้เลือกเหมือนเดิมนะคะว่าท่านจะจัดทำเทมเพลตราคากลางไหมนะคะ จัดทำในระบบหรือว่าไม่จัดทำนะคะ กรณีที่จัดทำ ระบบจะสร้างเอกสาร แสดงราคากลางให้ก็คือตามแบบบก.ตามหนังสือเวียนว206 แบบบก01ถ้าเป็นงานก่อสร้างแบบบก06สำหรับงานซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่ก่อสร้าง นะคะ ถ้าท่านเลือกจัดทำความแตกต่างก็คือระบบจะสร้างแบบบก01หรือ06ให้โดยอัตโนมัติ นะคะ แต่ถ้าท่านเลือกไม่จัดทำ ท่านจะต้องทำแบบบก.ตามหนังสือเวียนว206มือข้างนอก แล้วก็เบ้าเข้าไปด้วย นะคะ เบ้าเข้าไปในขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะ เน้นย้ำนะคะ ถ้าท่านเลือก จัดทำนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ท่านก็จะต้องระบุรายละเอียด ลักษณะงานโดยสังเขป อย่างเช่น ก่อสร้างอาคารกี่ชั้น พื้นที่กี่ตารางวา นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง มีโรงจอดรถ พื้นที่เชื่อมต่อกับอะไรก็ว่าไปนะคะ ราคากลางเท่าไหร่ก็ระบุไปนะคะ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็มันจะมีบัญชีนะคะ ปริมาณราคากลาง ปริมาณงาน ปล4ปล5ปล6ปล5กปล6ขนะคะ อันนี้ก็คือมาจากคณะกรรมการราคากลาง ท่านก็มาเบ้าไฟล์ สแกนเป็นไฟล์ PDF นะคะ การสแกนเป็นไฟล์ PDF ขอให้สแกนให้มันชัดๆเนอะ บางทีสุเห็นสแกนตกไอตัวช่องสุดท้ายอะ ช่องที่เป็นราคารวมอะ หายไปเลย เหลือครึ่งนึงเงี้ยนะคะ ยังไงตรวจสอบเวลาสแกนสแกนให้มันครบชุดให้มันชัดเนาะ แล้วก็แนบไฟล์เข้าไปนะคะ ถ้าท่านจะเพิ่มอะไรนอกจากนี้ก็มีปุ่มเครื่องหมายบวก นะ มีเครื่องหมายมีถังขยะให้ลบได้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นในหน้าของ ถ้าท่านเลือกจัดทำนะคะ เลือกจัดทำ แต่ถ้าท่านเลือกไม่จัดทำมันก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง ถ้าเลือกไม่จัดทำระบบมันก็จะขึ้นมาให้ท่านแนบไฟล์ราคากลาง เห็นไหมตรง browse ไฟล์นะคะ แล้วก็ตรงรายการพิจารณากดรายละเอียดแก้ไข นะคะ ตรงลักษณะงานโดยสังเขปเนี่ย <coughs> มันจะเป็นสีเทาเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าท่านเลือกไม่จัดทำท่านจะต้องทำแบบบก01หรือว่า 02 03 04 05 06 แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ถ้าเลือกไม่จัดทำ นะคะ ท่านต้องทำมือข้างนอก เพราะฉะนั้นระบบมันก็เลยไม่ต้องให้ท่านบันทึก การที่ท่านเลือกจัดทำ การที่ท่านเลือกจัดทำระบบมันให้บันทึกไว้ ลักษณะงานโดยสังเขปเพราะอะไร เพราะว่ามันจะไปทำแบบบก.ให้โดยอัตโนมัติ นะคะ อ่ะทีนี้ จะสังเกตว่าถ้าท่านเลือกไม่จัดทำ มันจะให้เบ้าเอกสารไฟล์ราคากลางตรงนี้นะที่เดียว แต่ถ้าเป็นเลือกจัดทำมันจะเป็นแบ่งช่องให้เลยเห็นไหมปล4ท่านก็แนบปล4ปล5ท่านก็แนบปล5นะคะ สุยกตัวอย่างถ้าไม่จัดทำ เพราะว่าจะผิดกันบ่อย ถ้าเลือกไม่จัดทำเอกสารที่จะต้องเบ้ามีอะไรบ้างในหน้านี้นะคะ ท่านก็จะต้องเบ้าในตัวของปริมาณงาน แบบสรุปค่างานก่อสร้างแบบสรุปราคากลางปล4ปล5ปล6แล้วแต่ท่านนะคะ ตามที่คณะกรรมการเขาคำนวณมาให้ <coughs> นะสุก็เบ้าทีละฉบับนะคะเบ้าทีละฉบับ แล้วก็ สังเกตไฟล์ที่เราเบ้าจะต้องมีชื่อไฟล์ขึ้นนะ และท่านก็ต้องลองคลิกเข้าไปดูด้วยว่ามันเปิดได้นะคะถ้ามันเปิดไม่ได้แสดงว่ามันผิดมาจากที่ท่านสแกนแล้ว นะคะท่านอาจจะสแกนใช้ความเข้มเขาเรียกอะไรนะ ความละเอียด มากไปน้อยไปนะคะแล้วแต่กรณีเนาะท่านก็ดูให้มันว่าผู้เสนอราคาเขาดาวน์โหลดไปแล้วเขาเห็นชัดนะคะเขาไม่ต้องมาบอกว่าหน่วยงาน เบ้าแนบไฟล์ไป ผมอ่านไม่ออกผมไม่รู้เรื่องเห็นไม่ชัดอันนี้เป็นสาระสำคัญ เป็นสาระสำคัญนะคะคณะกรรมการวินิจฉัยบอกมาแล้วว่าถ้าเป็นเอกสารประกวดราคานะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารราคากลางถ้าหน่วยงานทำแล้วทำให้ผู้เสนอราคาเขามองเห็นไม่ชัดเจนแค่ในเรื่องของการมองเห็นไม่ชัดเจนก็หน่วยงานยกเลิกนะคะยกเลิกทำไม <coughs> ไม่ได้สามารถว่าคุณมองไม่เห็นใช่ไหมคุณมาที่สำนักงานสิเดี๋ยวฉันให้ไม่ได้นะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ อ่ะเราก็เบาให้ครบปล4 5 6ในกรณีที่เราเลือกไม่จัดทำนะ แล้วก็ห้ามลืมแบบบก.เพราะเราเลือกไม่จัดทำ นะคะย้ำห้ามลืมแบบบก.ถ้าเลือกไม่จัดทำ หวยออกหรือยังเนาะ ยังอยู่กันหรือเปล่าหรือว่าไปฟังหวยออกกันแล้ว วันนี้วิทยากรไม่ได้เล่นหวยเลยอ่ะไม่มีเวลา เหลืออะไรอีกเนี่ยพูดเรื่องหวยแล้วหลุดแล้วไหมเนี่ย แบบบก.นะคะท่านอย่าลืมแนบแบบบก.นะถ้าในกรณีที่ท่านเลือกว่าไม่จัดทำราคากลางในระบบนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะเพราะว่าถ้าท่านลืมกลายเป็นว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติตามว206ไม่มีแบบบก.06ถึงแม้ว่าท่านจะมีปล4 5 6ครบยกเลิกนะคะ อ่ะทีนี้ ใส่ไปหมดแล้วปริมาณงานบก.ครบถ้วนนะคะมาระบุวงเงินราคากลาง สมมุติว่าเท่ากันเนาะ2 ล้านบันทึก มาระบุวันที่กำหนดราคากลางนะคะ วันที่กำหนดราคากลาง ก็คือวันที่หัวหน้าหน่วยงานของท่านเห็นชอบราคากลางของคณะกรรมการนะคะ วันที่17กดบันทึกตกลง ระบบมันจะขึ้นมาให้ท่านตรวจสอบเอกสารราคากลางที่ท่านแนบไปเนาะว่ามันมีครบไหม ท่านก็กดดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบอย่างที่สุบอกนะคะ <coughs> กดปุ่ม ตรวจสอบเอกสารราคากลางเนาะ จะออกมาเป็น zip file แต่ไม่แน่ใจว่าระบบคำนวณระบบทดสอบมันจะขึ้นมาให้ท่านหรือเปล่าเนาะ มันไม่ขึ้นช่างมันนะ กดบันทึก กดตกลงนะคะ <coughs> ทีนี้ กลับสู่หน้าหลัก เห็นไหมว่าสถานะนะคะ สถานะของกำหนดราคากลางเป็นดำเนินการแล้วนะคะ ให้ท่านกดปุ่มดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะคะ กดตกลง ระบบมันก็จะเข้ามาให้ท่านทำรายงานขอซื้อขอจ้างนะคะ มันจะเป็น step เลยนะคะ แต่ถ้าท่านบอกว่าอยากดูว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง คลิกไปที่รูปบ้านนะคะ อยากรู้ว่าขั้นตอนมันอยู่ในขั้นที่ไหนแล้วเนาะ คลิกรูปบ้าน